คำเตือน คลิปนี้เป็นเพียงการคิดคำนวณตัวเลขตามสูตรที่มีเท่านั้น อาจจะตรงหรือไม่ตรงกับตัวเลขอะไรก็ตาม ทั้งนี้และทั้งนั้นเราจะไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันทุกชนิด สวัสดีครับ สวัสดีผู้รับชม YouTube ช่องอาจารย์เย่ทุกท่านนะครับผม สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านครับผม แล้วก็สวัสดีผู้รับชมใหม่ทุกท่านด้วยนะครับผม เข้ามารับฟังรับชมกันแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับผม เข้ามาแล้วก็รบกวนขอคนละหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์ครับผม เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปของอาจารย์เย่ครับผม แล้วก็จะมีอีกหนึ่งช่องทางนะครับผมในการส่งกำลังใจให้กับอาจารย์เย่ครับ เพียงแค่ท่านเข้าไปที่คำว่าขอบคุณครับผม เข้าไปที่คำว่าขอบคุณนะครับผมจะอยู่ในแถวเดียวกันกับกดไลค์กดแชร์นะครับผม เข้าไปที่คำว่าขอบคุณแล้วก็สามารถซื้อ Super Thanks Super Chat Super Sticker ครับผมส่งกำลังใจให้กับอาจารย์เย่ได้ครับผม ขอขอขอบพระคุณสำหรับกำลังใจที่ทุกท่านส่งมาให้นะครับผม สำหรับคลิปนี้ก็เป็นคลิปแนวทางรัฐบาลไทยครับผม รัฐบาลไทยนะครับผมประจำวันที่หนึ่งครับผม ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ครับผม สำหรับรัฐบาลไทยงวดนี้ครับผม ตามสูตรที่เรามีวันนี้ได้วิ่งรูดเป็นศูนย์ครับผม วิ่งรูดเป็นศูนย์นะครับผม วิ่งรูดเป็นศูนย์ครับผม งวดที่แล้วก็วิ่งรูดนี้ก็เข้ามาเกือบทุกงวดนะครับผมงวดงวดก่อนก็ ให้วิ่งรูดศูนย์ครับผม ให้ศูนย์ห้ากับศูนย์เจ็ดก็ออกศูนย์หกครับผมตรงกลางไป งวดที่แล้วก็ให้วิ่งรูดสามครับผมสามสองสามสามก็ออกสามเจ็ดครับผมได้แค่วิ่งรูดเนาะ วันนี้ได้วิ่งรูดศูนย์ครับผมวิ่งรูดศูนย์ก็มาลุ้นกันนะครับผมว่าตัวเจาะจะเข้าไหมครับผม วิ่งรูดศูนย์ครับผม สามตัว สามตัวนี้ได้แปดร้อยครับผมแปดศูนย์ศูนย์นะครับผม แปดศูนย์ศูนย์ ครับก็กลับเลขเป็นสามหางนะครับผมวันนี้แอดก็จะขออนุญาตกลับเลขให้เลยนะครับผม แปดศูนย์ศูนย์ ก็จะได้ศูนย์ศูนย์แปดด้วยนะครับผม แล้วก็ ศูนย์แปดศูนย์ครับผม ทีนี้เราก็จะเอาแปดศูนย์ศูนย์ ศูนย์แปดศูนย์แล้วก็ศูนย์อ่าศูนย์ศูนย์แปดนี้นะครับผมมาตัดนะครับผมตัดหน้าตัดหลังให้เป็นสองตัวครับผมสำหรับท่านไหนที่ตัดได้ตัดเป็นก็ตัดได้เลยนะครับผมท่านไหนไม่สะดวกครับผมแอดมินก็ขออนุญาตตัดให้ครับผม แปดศูนย์ศูนย์ครับผมแปดศูนย์ศูนย์ ศูนย์ศูนย์แปด ศูนย์แปดศูนย์นะครับผมจะตัดสองตัวได้ศูนย์สองครับผม ศูนย์สอง ศูนย์สองนี่ก็จะมาจากศูนย์ศูนย์นะครับผมก็คือศูนย์สองตัวนั่นเองครับ สุดท้ายเลยครับผมสุดท้ายเลยก็เป็นแปดอ่าศูนย์แปด ครับผมก็จะได้เลขประมาณนี้นะครับผม ก็ย้ำกันอีกครั้งนะครับผมสำหรับแนวทางรัฐบาลไทยงวดนี้ครับผมประจำวันที่หนึ่ง ตุลาคมสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดครับผม งวดนี้ได้วิ่งรูดเป็นศูนย์ครับผม วิ่งรูดศูนย์นะครับสามตัวครับผมสามตัวแปดศูนย์ศูนย์ครับผม กับเลขก็ได้ศูนย์ศูนย์แปดแล้วก็ศูนย์แปดศูนย์ครับผม วิ่งรูดศูนย์นะครับผมสามตัวแปดศูนย์ศูนย์ครับผมกับเลขได้ศูนย์ศูนย์แปดแล้วก็ศูนย์แปดศูนย์ครับผม สองตัวครับผมต่อไปเป็นสองตัวสองตัวก็จะได้ศูนย์สองครับผมศูนย์สองศูนย์ศูนย์ศูนย์แปดนะครับผมสองตัวนะครับศูนย์สองศูนย์ศูนย์ศูนย์แปดครับผม ก็อย่าลืมกลับเลขกันด้วยนะครับผมอย่าลืมกลับเลขกันด้วยนะครับ คลิปนี้ก็เป็นเพียงแค่คลิปแนวทางเลือกซื้อเลือกหาลอตเตอรี่กันนะครับผมสำหรับท่านไหนที่ถูกอกถูกใจก็รบกวนกดไลค์กดแชร์ครับผม เป็นเพียงแค่แนวทางซื้อลอตเตอรี่นะครับผมถูกอกถูกใจก็รบกวนกดไลค์กดแชร์ครับผม สำหรับผู้รับชมใหม่ก็อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้นะครับผมเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไปของอาจารย์เย่ครับผมเพราะอาจารย์เย่ก็จะมีคลิปแนวทางลงกันทุกวันนะครับผม สำหรับคลิปแนวทางรัฐบาลไทยในวันนี้ก็ต้องขอจบลงเพียงเท่านี้ครับผมแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอให้ทุกท่านโชคดีนะครับผมสวัสดีครับ